ถ้าไม่ทำการบ้าน แม่จะยึดโทรศัพท์ไว้เดือนหนึ่งไม่ต้องเล่นเลย ไปทำการบ้าน
แม่อะ
และสรุปเรื่องเกมที่จะบอกให้แม่นายซื้อได้หรือยัง ไอแมนห้องสองแม่มันซื้อให้แล้วนะ
เธอทำอะไรอ่ะ อ๋อเล่นปั้นดินอะ เล่นดินแบบนี้ไม่อายเหรอ
คีโน แม่เหนื่อยนะ เห็นไหมแม่ต้องเลี้ยงน้องเนี่ย
แม่ครับ เกมมันออกใหม่แล้ว แม่ซื้อให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
จะเติมเกมอีกแล้วเหรอ วันวันหนึ่งเล่นแต่เกมอ่ะ สายตาจะเสียหมดแล้วนะ
ก็เพื่อนห้องสองเขามีกันหมดแล้วอะถ้าผมไม่มี ผมก็โดนเพื่อนล้อดิ
การบ้านทำหรือยัง นี่จะหมดวันอาทิตย์แล้วนะ พรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนรู้ไหม
ผมไม่ทำฉันกับแม่จะเติมเกมให้
คีโน ทำไมดื้อขนาดนี้เนี่ยแม่เหนื่อยนะต้องเลี้ยงน้องด้วยเนี่ยเห็นไหม
แม่ไม่เข้าใจผมเลย แม่ไม่รักผมเลยใช่ไหม
เอามานี่เลย ถ้าดื้อขนาดนี้แม่ก็จะไม่รักแล้วไปทำการบ้าน
ไม่ ผมไม่ทำ
คีโน ถ้าไม่ทำการบ้านแม่จะยึดโทรศัพท์ไว้เดือนหนึ่งไม่ต้องเล่นเลย ไปทำการบ้าน
แม่อะ
ไอ้ลูกคนนี้เนี่ย โอ้ย
เสร็จสักที
เสร็จก็ดีแล้วอ่ะนี่แม่คืนให้ เมื่อกี้เนี่ยโปเต้โทรมาตั้งหลายรอบโทรกลับหาเพื่อนหน่อยนะ อย่าดื้อให้มากนะลูกเนี่ย เดี๋ยวแม่ไปตากผ้าก่อน ไปอาบน้ำดีกว่ามอมแมมหมดแล้ว
โปเต้โทรมา ต้องเรื่องเกมแน่ๆเลย ฮัลโหลโปเต้
ฮัลโหลคิโน เราโทรหานายตั้งหลายสาย ทำไมนายไม่เห็นรับสายเราเลยล่ะ
เราเพิ่งทำการบ้านเสร็จ แม่เรายึดโทรศัพท์
และสรุปเรื่องเกมที่จะบอกให้แม่นายซื้อได้หรือยัง ไอแมนห้องสองแม่มันซื้อให้แล้วนะ
ทำไมไวจังอะ
วันนี้แม่เราก็จะซื้อให้เหมือนกัน นายก็อย่าช้าล่ะ ไม่งั้นไอ้พวกห้องสองได้ล้อเราแน่ว่าพวกเราไม่มีปัญญาซื้อเกม
ไม่เป็นไรหรอก เราทำการบ้านเสร็จแล้ว เดี๋ยวแม่เราก็คงซื้อให้ ของแบบนี้มันต้องมีไม่พลาดหรอก พวกห้องสองอ่ะมาล้อพวกเราไม่ได้หรอก
เค งั้นพรุ่งนี้เจอกัน
แค่นี้นะ แม่จะซื้อให้ไหมเนี่ย เด็กผู้หญิงคนนั้นทำอะไรอ่ะ ไปดูดีกว่า เธอทำอะไรอ่ะ
อ๋อเล่นปั้นดินอะ
เล่นดินแบบนี้ไม่อายเหรอ
อาย อายทำไม มาเล่นด้วยกันไหม สนุกนะ
ไม่เอาเล่นเกมสนุกกว่าอีก ไม่ต้องสกปรกเลอะเทอะแบบนี้ด้วย เดี๋ยวโดนเพื่อนล้อ
ทำไมต้องกลัวเพื่อนหรอ
ก็
เล่นดินเหนียวทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรง ดูผลงานเราสิ เราทำเอง มีคนมาขอซื้อด้วยนะ สามารถช่วยครอบครัวหาเงินเองได้ด้วย
ทำไมต้องหาเงินเองด้วย เรายังเป็นเด็กก็ขอแม่ดิ
เฮ้อ ก็อย่างว่าแหละ นายอ่ะเกิดมารวย นายก็อาจจะไม่เข้าใจความลำบากหรอก นายก็ขอเงินแม่ได้สบายเลยใช่ไหม เลยไม่เข้าใจความลำบาก
เราเข้าใจความลำบากของเราอะลำบากมากเลย กว่าแม่จะซื้อเกมให้ต้องทำการบ้านหัวจะระเบิด ยิ้มอะไรยิ้มทำไม
นั่นน่ะเขาไม่ได้เรียกว่าความลำบากหรอก เขาเรียกว่าหน้าที่ นายอ่ะดีแล้วที่มีบ้านพร้อมแถมได้เรียนหนังสือด้วย
อ้าวแล้วเธอไม่ได้เรียนเหรอ
ไม่ได้เรียนหรอก แค่หาเงินมาช่วยครอบครัวไว้กินข้าวก็หมดแล้ว จะเอาเงินที่ไหนเรียน
และเธอไม่อายเหรอที่ไม่ได้เรียน
อีกแล้ว อายทำไม ชีวิตคนเราไม่เหมือนกัน นายอ่ะได้เรียนหนังสือเราก็ดีใจด้วยนะ ส่วนเราไม่ได้เรียนหรอก แค่หาเงินทำให้ชีวิตมีความสุขก็พอ
เธอนี่คิดดีจังเลยนะ
นายอ่ะได้เรียนหนังสือก็ดีแล้ว ก็ตั้งใจเรียนด้วยละกัน ส่วนเรื่องเกมก็เล่นให้มันน้อยๆ เพราะจะทำให้สายตานายเสียได้ เล่นได้แต่พอดี
ขอบใจนะที่ทำให้เราคิดอะไรบางอย่างได้
ไม่ต้องขอบใจเราหรอก ที่เราพูดมาก็เพราะหวังดี
เดี๋ยวเรามานะแม่ครับ
ทำการบ้านเสร็จก็มาทวงแม่เลยนะ ก็ได้ แม่เห็นว่าวันนี้เป็นเด็กดีเดี๋ยวแม่ซื้อเกมให้
แม่ครับผมไม่อยากซื้อเกมแล้วครับ
ไม่อยากซื้อเกมแล้วเหรอ แล้วอยากได้อะไรอ่ะ
อุ้ยเก่งจังเลยอะมีแต่สวยๆนี่ปั้นเองเลยเหรอจ๊ะ
ปั้นเองทั้งหมดเลยค่ะ
เหรอแล้วขายยังไงอะจ๊ะ
อันละ20 บาททุกอันเลยค่ะ
เหรอโอเคนั้นเดี๋ยวขอเลือกหน่อยนะ อันนี้ โอ้ย อุ้ยอันนี้น่ารักอ่ะคุณอันนี้สวยไหม อันละ20นะ
ค่ะ
งั้นขอตังค์20 <laughs> อาจารย์นั้นป้าเอาอันนี้นะคะ จ้าขายดีๆนะ จ้ะไปค่ะคุณ
รับอะไรดีคะ อ้าว นายมาแล้วเหรอ
เราขอเล่นด้วยคนนะ
แล้วนายไม่เล่นเกมแล้วเหรอ
ไม่อะพักบ้าง นี่เราเอาสีมาให้ ถ้าปั้นเสร็จอะระบายสีกัน เธอจะได้ขายได้เยอะๆ
อืม ได้เลย อ่ะเอานี่ไป
แหมลูกแม่เปลี่ยนไปเหมือนกันนะเนี่ย
แม่ครับ ต่อจากนี้ไปผมจะเล่นเกมให้น้อยลงนะครับแม่ จะทำกิจกรรมอย่างอื่นให้มากขึ้น
แล้วสรุปว่าจะไม่ให้แม่ซื้อเกมใหม่ให้แล้วใช่ไหม
ไม่ต้องซื้อแล้วครับ ผมคิดว่าเล่นดินก็สนุกเหมือนกัน
เราไม่กลัวเพื่อนที่โรงเรียนล้อแล้วเหรอว่าไม่มีเกมใหม่อ่ะ
รอก็รอไปสิครับ ผมคิดว่าเล่นเกมมากๆอ่ะ จะทำให้สายตาเสียเหมือนที่แม่กับเพื่อนบอกนะครับ
แม่ภูมิใจในตัวลูกจังเลยนะแม่ดีใจนะที่ลูกคิดได้ หนูจ๊ะ ป้าขอบใจหนูมากเลยนะที่อยู่เป็นเพื่อนเล่นกับลูกป้า
ไม่เป็นไรหรอกค่ะป้า
มาเดี๋ยวขอเล่นด้วยคนนะ ปั้นอะไรกัน ป้าขอปั้นด้วยคนได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
โอ้โหนี่ปั้นเองเลยเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะ
สวยจังเลย